อ้าวกรรมการ
ยังไม่ได้เริ่มเลย
พี่ตุ้มหน่อย
พี่
ถามดีๆนะใครถามไม่ดี
ยังไงคะ
เธอดีๆ
โดนต่อยเหรอ
วันนี้รับบทอะไรคะวันนี้รับบทอะไร
วันนี้รับบทจอมพลัง ผู้พิชิตทั่วจักรวาลแผ่นดินก็ ข้าเป็นผู้มีอำนาจเพียงผู้เดียว ใช่
ใจเย็น
อันนี้เป็นแข็งหรือแข็งคะ
อันนี้เป็น
แข่ง
แข่ง
มาแข่งอะไรอ่ะ
เออแต่ปกติ
แข่งผู้พิชิต
เออ
จักรวาล
แต่ปกติเราเป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ชอบตัวไหนพี่
มีตัวพิเศษไหมคะสำหรับ
ไม่จะชอบตัวไหนแต่ตอนนี้เขารับบทเป็นแข่งก็ต้องคือต้องเป็นแข่งอย่างเดียว
โอเคแข่ง ดูเสื้อเนี่ย
ดูดินี่ใส่มาจากทุ่งนาเลยนะเนี่ย
เออ
เพราะว่ามีตัวเดียว
ต้องฝากดูหน่อยค่ะหนังวันไหนฝากขายของเลย
ขายของอีกแล้วอย่าลืมหลัง แห่งวัน
15
ไม่จะพูดว่าหลังแห่งวันความรักไง
ความรักวันแห่งความรักเออ
เป็นหลังไง
เออ
อย่าลืมวันที่15 กุมภา ทุกโรงภาพยนตร์อย่าลืม
ปีนี้เราปีนี้
อย่าลืมอย่าลืม
ปีนี้ดิ
อย่าลืมเรื่องอะไร
ฮะ
อย่าลืมเรื่องอะไร
แอนแมน
เออ
อะไรนะ
อันนี้ถามทางการ
ทางการว่า
เกี่ยวกับเรื่องมวย
มวยไทย
มวยที่มันมีที่ต่างประเทศ
แล้วไง
กูแม่ เห็นแบบบัวขาวแบบแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ย
ไม่คิดเห็นอะไรเราก็ ทำเรื่องของเราอยู่แล้ว
อ๋อ
มันก็เป็นเรื่องของคนอื่นเขาเขาพูดอะไรเรื่องของคนอื่นเขาของคนเราก็ของคนเรา
อ่า
แต่บัวขาวก็คือรักมวยไทย
นักมวยไทยเอ้ย รออย่างงี้จะเป็นนักมวยคนอื่นได้ไง
เออ
อันนี้นะตาบอดี้คนไทยมันต้องไทยดิ
เออเพราะล่าสุดมวยไทยได้ถูกบรรจุเป็นแบบหนึ่งในกีฬาของโอลิมปิก
แน่นอนก็
เรา
อาจจะมีความหวัง
ค่ะ
ก็ต้องดูรายละเอียดแล้วก็ดูความลงนามของสมาคมโลก
สมาคมอ่า
นะครับทุกอย่างมันต้องมีหนังสือจิตรศนาแล้วก็เป็นการร่วมมือของสมาคมโลกของอเมริกาที่เขาจะมาแต่งตั้งขึ้นมาอาจจะเกิดขึ้นได้
อืม
โดยเร็ว
อืมแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเมื่อมวยไทยได้ไปก้าวไปอีก step หนึ่ง
มันไม่รู้สึกไงมันเป็น ความภาคภูมิใจที่เราได้เคยได้ไปสัมมนาเลยเคยได้ไปถ่ายทอดวิชาทั่วโลกมาได้ไงเพราะทุกอย่างถ้าเกิดเราเก่งเพียงผู้เดียวเก่งแค่ประเทศเดียว
ค่ะ อ่า
ทุกคนไม่เก่งมันก็ทุกคนก็ไม่ร่วมมือ
อืม
ทุกคนต้องเก่งเก่งทั่วโลกมันถึงจะมาแข่งขันกันได้
อืม
เป็นระดับโลก
แสดงว่าอนาคตเราอาจจะได้เห็นมวยไทย
ได้ แน่นอนทุกคนว่าเดี๋ยวนี
ในการแข่งขันโอลิมปิ้ก
ต่างชาติเขาเก่งกันทุกคนอยู่แล้วนะครับระดับแล้วก็ original คือทุกคนก็มีเท่าเทียบกันหมดเลย
ค่ะ
หมดแล้ว เฮ้ยพูดแล้วของขึ้นเลยเฮ้ย
ไม่
มีไฟไหมเนี่ย
ขอเคลียร์ดราม่าเรื่องนี้หน่อยพี่บัวขาวขนาดบัวเห็นเรื่องที่กัมพูชาค่ะจะเปลี่ยนชื่อจากมวยไทยเป็นกุนขแมร์ในกีฬา
ว่า ครับ ก็เขามีสิทธิ์ของเขาเราพูดอะไรไม่ได้อันนั้นก็ส่วนของเขามันเป็นของเอเชียระดับเอเชียเราไม่จะพูดถึงเราจะพูดถึงนู่นโอลิมปิก
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ระดับนู่นของเขาที่เขาจะมีสิทธิ์ของเขาก็เรื่องของเขาเราไม่พูดถึง
อ่าไม่พูดถึง
up to you เอาไปไหนก็เอาไปเลยแต่ของเขา
เออ
original Thailand ก็ number one อยู่แล้ว
ก็คือเราไม่ได้สนใจเราไม่ได้ซีเรียส
ไม่ซีเรียสอย่าไปฟังอย่าเลย
ไม่สนใจเลย
คิกอย่างเดียว สไตล์คิกอย่างเดียว อย่าไปซีเรียสทุกอย่างเราอยู่ที่ความ เราของเรามันดีอยู่แล้ว
พี่บัวกลับมา
ใช่ไหมว่าของเราดีแล้วอย่าไปซีเรียสของเรามันมีปั๊บเตะปากเนี่ย เฮ้ยเธอต้องเอาหัวเข้ามาใกล้ๆมันปั๊บเลยเห็นไหมมาปุ๊บออกมาปุ๊บเรา มันของเรามันอันนี้อยู่แล้วดีอยู่แล้วว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ บัวขาว
อะไร
บัวขาวเป็นคนตลกเหรอคะบัวขาว
ไม่ใช่ เป็นคนน่ารัก
คิมิเนโตะใช่ไหม
แก ยังส่งยังแบดแบดยังบอย เธอไม่รักกับคนแมดบอยกับช่างของเธอ แต่เราใจดีแต่เราใจดีตลก ก็คือทำไมตลกก็คืออยากจะให้ทุกคนเห็น feeling ของการแบบ feeling แบบปล่อยอารมณ์ปล่อยฟรีสไตล์อย่าไปตึงเครียดอย่าไปซีเรียส แต่ว่าเราสวมบทบาทที่แบบ หัวโขนที่เป็นพญาเสือเราก็ต้องบุกบุญฆ่าคือฆ่า
อ๋อ
ฆ่าอย่าให้มันเหลือ อันนี้เราปล่อยหัวโขนแล้วปล่อย พลังออกแล้ว
อ๋ออ่ะขอบคุณไหมคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไหมขอบคุณไหม
ขอบคุณ
โอ้ย
เอาถ่ายรูปก่อน
พวกเธอเห็นฉันเป็นคนตลกได้ยังไงฉัน สุดยอดไอดอลของความแข็งแรงบึกบึนนะเว้ยเฮ้ย
ถ่ายรูป
ไปแล้ว เข้าไปฉันไม่มีถ่าย
พี่ไม่อยู่
ว่าเราเดินมาเก๊กยังไม่ถ่ายอ่ะ
พี่ไม่อยู่นิ่งมาถ่ายไม่ทัน
รถเขารอนะปากซอยแล้วเนี่ย
พี่บัวขาว
อ๋อโอเค
ขอนิ่งๆหน่อยค่ะขอนิ่งๆหน่อย
รถเขารอแล้วนะ
ท่ามวยหรือก็ได้
เร็วๆเก็บรอแล้ว
อันนี้ครับ
ใจเย็น
อันนี้พี่อันนี้พี่หนึ่งสองสามโอเคครับ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค